หากเราจะพูดถึงทีมที่รวมเหล่าซูเปอร์สตาร์วงการลูกหนังไว้ในทีมเดียวกัน เชื่อเลยว่าหลายคนนั้นต้องนึกถึงทีมอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมครับ หลายคนคงจะคุ้นชินกับคำว่ากาลาติกอสซึ่งกาลาติกอสในภาษาสเปนมีความหมายคล้ายว่ากาแล็กซี่ในภาษาอังกฤษ ซึ่งคำดังกล่าวในวงการลูกหนังจะนำมาเรียกทีมที่รวมเหล่าซูเปอร์สตาร์ฝีเท้าดีค่าตัวแพงเข้ามาอยู่ทีมเดียวกัน หรือเข้าใจง่ายๆก็คือทีมรวมดาราซูเปอร์สตาร์นั่นเองครับ และแน่นอนว่าหากมีกาลาติกอสหรือทีมรวมเหล่าซุปตาร์มันก็ต้องมีทีมรวมอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับ อย่างเช่น ทีมรวมผู้อาวุโส ทีมรวมดาวรุ่งฝีเท้าดี ซึ่งในปัจจุบันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีทีมที่รวมแบบนี้อยู่เหมือนกันครับ แต่สิ่งที่พวกเขารวมนั้นคือรวมเหล่าเดอะ และหากจะนิยามคำว่าเดอะก็เปรียบเสมือนการที่บุคคลคนหนึ่งมีอะไรที่อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ ซึ่งเป็นจุดเด่นและชอบทำอะไรแบบนั้นซ้ำๆในแต่ละเกมที่ลงเล่น หรือแม้กระทั่งฉายาของนักเตะคนนั้น ก็มักจะมีคำว่าเดอะนำหน้าเช่นเดียวกัน ซึ่งแฟนบอลอย่างเราๆก็ชอบเรียกคนเหล่านี้ว่าเดอะนั่นเดอะนี่ ซึ่งทีมทีมนี้จะเป็นทีมไหนไปไม่ได้เลยครับ ซึ่งเป็นแหล่งรวมเดอะทั้งหลายไว้ด้วยกันเยอะแยะมากมาย และทีมนั้นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานี่แหละครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูว่าในปัจจุบันนี้ทีมรักของเรามีเดอะอะไรกันบ้างครับ คนแรกครับ เดอะเลี้ยงมาคัสแรดฟอร์ด ถ้าพูดว่าเดอะเลี้ยงขึ้นมา หลายคนต้องนึกถึงเจ้าด็อกเตอร์แรดไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ซีซั่นนี้พี่แกเกิดมาเพื่อเลี้ยงบอลอย่างเดียว ได้บอลทีกระชากลากจนสุดเส้น เลี้ยงไม่ส่งจะแหวก3แหวก4ทั้งที่ไปไม่รอดอยู่บ่อยครั้ง ถ้าไม่สุดเส้นไม่มีจ่าย จนได้ฉายาว่าเดอะเลี้ยงไปแบบเต็มภาคภูมิ และแม้ว่าช่วงหลังมานี้เหมือนจะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ดีครับ ยิ่งการที่ให้มายืนหน้าเป้าแทนลาสมุสฮอยรุนที่เจ็บไป บอกตรงๆเลยว่าเหมือนไม่มีตัวตน คนต่อมาเดอะหมุนอันโตนี่ซานโตส ชื่อนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแน่ๆ หลังจากที่ตัวรุกทีมชาติบราซิลคนนี้ ย้ายมาพร้อมกับ skill เฉพาะตัวระดับโลก อย่างการ turn บอลหมุน 360 องศา ที่จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าประโยชน์ของท่านี้มันคืออะไร อันโตนี่ย้ายตามนายเก่าอย่างเอริกเทนฮากมาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ด้วยค่าตัวกว่า 100 ล้านยูโร โดยปีแรกของเขากับปีศาจแดงก็ไม่ค่อยจะสวยหรูสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถึงขั้นแย่ แต่มันก็ไม่คุ้มกับเม็ดเงินที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเสียไปจริงๆ ก่อนที่จะมาโชว์ skill หมุน 360 องศา แล้วจ่ายบอลเสียไปแบบงงๆ ซึ่งท่านี้เป็นท่าประจำของเจ้าตัว ตั้งแต่ครั้งสมัยที่อยู่กับเซาเปาโลแล้ว จนมันกลายเป็นฉายาของเจ้าตัวไปเป็นที่เรียบร้อย คือถ้าคนฟอร์มดีทำมันก็จะไม่เป็นประเด็นเลยครับ แต่นี่ฟอร์มก็ออกทะเล แถมยังมามีท่าแปลกๆที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แบบนี้ ก็โดนตั้งฉายาล้อเลียนไปตามระเบียบครับ โดยซีซั่นนี้สถานการณ์ของตัวรุกชาวบราซิเลียนยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ทั้งหลุดไปเป็นตัวสำรองและไม่มีฟอร์มที่ดีเลยเวลาลงเล่น จนถูกสื่อคาดว่าจะโดนขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เป็นแน่ คนถัดมาครับเดอะปับเจอร์ดอนซานโช ในปี 2021 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ควักเงินจำนวน 73 ล้านปอนด์เพื่อไปสู่ขอเจดอนซานโชตัวรุกชาวอังกฤษมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยซานโชในตอนนั้นคือปีกพรสวรรค์ที่มีลีลาการเล่นขั้นเทพคนหนึ่งของวงการลูกหนังเลยก็ว่าได้ และการที่ปีศาจแดงได้ตัวเขามานั้น แน่นอนว่าจะต้องช่วยยกระดับทีมได้มากแน่ๆ และโดนคาดหวังว่าจะช่วยให้ยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง แต่ความจริงมันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ตลอดระยะเวลาเกือบ 3 ปีแล้วตั้งแต่ซานโชย้ายมาร่วมทีม เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มและมีฟอร์มการเล่นที่ดีเหมือนกับสมัยครั้งที่อยู่กับดอร์ทมุนด์ได้เลย เขามีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ เรื่องขาดความมั่นใจ และเขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้ จนมักจะถูกเรียกว่าเดอะปับไปโดยปริยาย ก่อนที่ล่าสุดนั้นจะมามีปัญหากับเอริกเทนฮากก่อนที่จะได้ย้ายกับทีมเก่าอย่างดอร์ทมุนด์ไปด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล ต่อไปคนที่ 4 เดอะตุง อังเดโอนาน่าแม้ว่าในช่วงหลังมานี้ผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนจะสามารถมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นค่อนข้างมากต่างจากช่วงแรกๆที่ย้ายเข้ามา แต่ถึงกระนั้นเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยถูกเรียกว่าเดอะตุงหรือตรงเป็นตุง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาปีศาจแดงควักเงินไปกว่า 50 ล้านยูโร ซื้อตัวผู้รักษาประตูมือดีจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทีม เพื่อทดแทนการจากไปของดาบิด เดเคอา และเปิดฤดูกาลมานายด่านชาวแคเมรูนก็โดนคู่แข่งถลุงประตูแทบทุกเกม โดนยิง 3 ลูกขึ้นไปต่อเกมเป็นว่าเล่น แถมฟอร์มการเซฟประตูก็ไม่ได้เรื่องจริงๆครับ ผู้รักษาประตูคนนี้ใช้มือไม่เป็นเลย คู่แข่งยิงยังไงก็ตุง ยิงยังไงก็เข้า ลูกง่ายๆที่เหมือนจะเซฟได้ก็เซฟไม่ได้ซะอย่างนั้น จนผ่านครึ่งฤดูกาลนายด่านคนนี้โดนกระซวกไปถึงครึ่งร้อยประตู จนได้ฉายาว่าโอนาน่าตรงเป็นตุงไปครองครับ แต่ช่วงหลังมานี้จะไปเรียกพี่แกแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับ พี่แกเริ่มจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นมามากพอสมควร การยืนตำแหน่งก็ดีขึ้น เซฟลูกยากๆได้บ่อยขึ้น ลูกตรงๆไม่มีตุงอีกแล้วครับ ลูกที่โดนมันก็เซฟยากจริงๆ ไม่ใช่โดนยิงง่ายๆเหมือนแต่ก่อนแล้ว เหลือเพียงแค่ปรับตัวอีกสักหน่อย รักษามาตรฐานการเล่นเอาไว้ และพัฒนาขึ้นไปอีก ผู้รักษาประตูคนนี้อาจจะลบคำว่าตรงเป็นตุงไปเลยก็ได้ครับ คนต่อมาเดอะเจ็บเมสันเมาท์ไม่รู้ว่าทุกคนจะลืมไปแล้วหรือเปล่านะครับว่าซีซั่นนี้เรามีเมาส์นะ โดยเมสันเมาท์ย้ายจากเชลซีมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวกว่า 60 ล้านปอนด์แต่ประเด็นคือก่อนที่จะซื้อเมาท์ร่วมทีม ในช่วงที่เป็นข่าวอยู่แฟนบอลหลายคนก็สงสัยนะครับว่า เฮ้ย จะซื้อมาทำไม เจ็บออดๆแอดๆอยู่เลย มันจะดีหรอที่ซื้อมาแถมราคาก็แพงเวอร์กับนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญา แต่ก็ต้องตามใจผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากครับ ที่เขานั้นอยากได้เมาท์มาเติมพลังงานในแดนกลางให้กับทีม เพราะเมาท์เป็นนักเตะที่ pressing เก่งมากครับ แต่การไปเสี่ยงกับนักเตะที่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่ ก็ต้องรับให้ได้ถ้านักเตะคนนั้นจะไม่ฟิตและกลับมาเจ็บอีกครั้ง และก็ตามนั้นครับเมสันเมาส์ที่ย้ายมาร่วมทีมพร้อมกับเลือกสวมเสื้อหมายเลข 7 ซึ่งเป็นเบอร์ระดับตำนานของสโมสรซีซั่นแรกของเขากับปีศาจแดงส่วนมากคือเจ็บครับโดยตอนนี้ผ่านมาแล้ว 27 เกมในพรีเมียร์ลีกเมาส์ได้ลงเล่นแค่ 8 เกมเท่านั้นครับไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์แถม 8 เกมที่ผ่านมานั้นก็ยังไม่แน่ชัดเลยว่าตำแหน่งการเล่นของเมาส์กับทีมปีศาจแดงนั้นอยู่ตรงไหนกันแน่ซึ่งเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปครับขณะนี้เมสันเมาส์ใกล้ที่จะ comeback แล้วเขาอยู่ในช่วงเรียกความฟิตแต่ก็ยังระบุไม่ได้อีกครับว่าจะกลับมาเล่นได้อีกครั้งเมื่อไหร่ คนต่อไปเดอะบนซึ่งมีอยู่คนเดียวครับทีมเราก็คือกัปตันของเราอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่แหละครับ เพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสผู้ที่เป็นเดอะแบกของปีศาจแดงมาโดยตลอดตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อต้นปี 2020 เขาคือกองกลางคนสำคัญของปีศาจแดงที่ขาดไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียวสิ่งที่บรูโน่มอบให้ปีศาจแดงนั้นคือผลงานการสร้างสรรค์เกมรุกเขาคือตัวบัญชาเกมแดนกลางที่ยอดเยี่ยมและเป็นนักเตะที่ซื้อเข้ามาและคุ้มค่ามากที่สุดคนหนึ่งในรอบ 10 ปีก่อนจะมาได้รับปลอกแขนกัปตันทีมในฤดูกาลปัจจุบันแต่มันมีสิ่งหนึ่งครับที่เป็นเหมือนนิสัยติดตัวบรูโน่คือการบ่นเขาเป็นนักเตะที่ออกแนวขี้บ่นมากๆครับเข้าใจว่าเขานั้นเต็มที่กับทีมและจริงจังเสมอเวลาลงเล่นแต่บางครั้งบางทีเขานั้นก็บ่นพร่ำเพรื่อจนเกินไปครับใบเหลืองหลายต่อหลายใบที่เขาได้รับมักจะมาจากการบ่นจนได้รับฉายาว่าเดอะบ่นไปโดยปริยาย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแม้ว่าเขานั้นจะชอบบ่นบ่นจนน่ารำคาญแต่เขาก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างสม่ำเสมอมากคนหนึ่งและเป็นคนสำคัญที่ทีมจะขาดไม่ได้เลยแม้แต่เกมเดียว ไม่เจ็บไม่ป่วยนักเตะคนนี้พร้อมจะลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอ และคนสุดท้ายเดอะดองดอนนี่ฟันเดอเบกอดีตยอดดาวรุ่งที่คาดว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกได้ในอนาคตดอนนี่คือนักเตะที่อยู่ในชุด Class of Ajax ในตอนนั้นเช่นเดียวกับแฟรงกี้เดยองหรือมัตไทเดริก ดอนนี่ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2020 โดยคาดว่าเขาจะเข้ามายกระดับทีมปีศาจแดงได้ไม่มากก็น้อยแต่เหมือนทุกอย่างมันจะไม่เป็นไปตามที่เรานั้นคาดหวังไว้ครับดอนนี่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยเขามักจะถูกจับดองอยู่ข้างสนามเป็นประจำจนหลายคนนั้นมองว่าหรือว่าดอนนี่จะไม่สามารถปรับตัวให้เล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกได้ และแม้ว่ายูไนเต็ดจะเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมมากี่คนดอนนี่ก็ยังไม่ได้เกิดสักทีครับจนมาถึงคิวของเอริกเทนฮากกุนซือคนปัจจุบันที่เขานั้นเคยทำงานร่วมกันที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งมองได้ว่านี่แหละถึงเวลาแล้วที่ดอนนี่จะได้แจ้งเกิดในพรีเมียร์ลีกสักที แต่ที่ไหนได้สุดท้ายแล้วดอนนี่ก็ยังคงไม่ได้รับโอกาสลงเล่นอีกเช่นเคย โดยช่วงแรกๆในซีซั่นแรกของเอริกเทนฮาก ดอนนี่เริ่มได้โอกาสลงเล่นมากขึ้น แต่ก็เหมือนว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับเขา โดยเขาได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรงและต้องพักยาวไปหลายเดือน และแม้ว่าจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้ว โอกาสของเขาก็เริ่มมีน้อยลง จนแทบไม่มีเลย จนกระทั่งเขาได้ย้ายออกจากทีมไปร่วมทัพแฟรงก์เฟิร์ตในบุนเดสลีกาเยอรมันแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา เรียกได้ว่าชีวิตตลอดการค้าแข้งของดอนนี่ในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดส่วนมากมักจะถูกจดจำในภาพมานั่งข้างสนามมากกว่าการลงเล่นซะอีก แฟนผีแล้วครับ คิดว่าทีมเรายังมีเดอะอะไรอีก คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้แฟนผีตัวยงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ